สำหรับผมนะครับผมมีความเชื่อว่าการศึกษาเนี่ยสามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้ สามารถเปลี่ยนประเทศไทยได้เช่นเดียวกัน
Top U มันเป็นสถานที่ที่เรามีโอกาสที่จะได้เจอคนเก่งๆจากทั่วโลกมารวมตัวกัน คือวันที่เราได้ไปเรียนนะครับ เราจะเห็นเลยว่าเพื่อนข้างห้องเราเนี่ยทุกคนเขาเก่งทั้งหมด ในอีก สิบ ปีหรือ ยี่สิบ ปีอ่ะเพื่อนเหล่านี้น่าจะไปอยู่ในสถาบันอันดับต้นๆของโลก หรือทำอะไรที่ drive สิ่งที่ทำให้โลกของเราเนี่ยดีขึ้นไป เราเองคัดมาเหมือนเขาเข้ามาอยู่ในห้องเดียวกันกับเขา เราก็คิดว่าเราจะมีศักยภาพมากกว่านั้น
จากเดิมเนี่ยเรามองโลกหรือเฟรมความคิดต่างๆเนี่ยเราก็จะอยู่ในระดับประเทศ แต่เมื่อได้ไปเรียนที่ Top U แล้วเนี่ยมุมมองความคิดเราก็จะมองเป็นระดับ global
มันเป็นสถานที่ที่ทำให้เราได้ไปเปิดประตูใหม่ๆ เปิดโอกาสต่างๆ ที่จะไปทำอะไรต่อยอดได้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความรู้ที่เราได้รับเพื่อนๆ connection หรือว่าโอกาสที่เราจะได้ทำงานต่างๆ มากขึ้นครับ
สำหรับผมความว่า Top U เนี่ย รู้สึกว่ามันห่างไกลกับเรามาก อาจจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยเรียนในระบบโรงเรียนไทยมาตลอดทำงานในประเทศไทยนะครับงั้นคำว่า Top U เมืองนอกเนี่ยเป็นไปไม่ได้สำหรับเรามันดูเข้ายากครับ
ตอนที่นึกถึงคำว่า Top U อะมันทำให้เรานึกถึง Dream School นะมันเป็นที่ที่สักครั้งในชีวิตอะเราอยากมีโอกาสที่จะไป อยู่ที่นั่น
ในปีปีหนึ่งเนี่ยคนไทยเนี่ยเข้า Top U ได้ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่น้อยมากๆ ผมมีความภูมิใจนะครับที่ได้เป็นหนึ่งในที่สามารถเข้า Top U ได้
ผมมองว่าจริงๆแล้วคนไทยเนี่ยเป็นคนที่มีศักยภาพมากเนาะจริงๆแล้วแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆเราสามารถไปเรียนได้ เราแค่อาจจะขาดการ guidance ที่เหมาะสม แล้วก็ช่วยผลักดันให้เราไปอยู่ตรงจุดๆนั้นได้นะครับ
ความแตกต่างระหว่างคนที่ไป Top U ได้อะ อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องโปรไฟล์แต่สิ่งสำคัญคือเขาไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไง เพราะฉะนั้นเราเห็นคนเยอะมากที่เราเชื่อว่าเขาพยายาม และเขามีศักยภาพที่จะไป แต่เขาอาจจะพลาดโอกาสนั้น เพราะเพียงแค่คำว่าไม่รู้ ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง ไม่รู้ว่าต้องถามใคร
สิ่งที่เราได้รับมาในวันนั้น เราก็อยากจะส่งต่อให้กับคนอื่นๆในวันข้างหน้านะครับเราเราเชื่อใน Impact เราเชื่อว่าถ้าเราได้อะไรมา เราก็อยากจะคืนกลับให้กับคนอื่นๆนะครับให้กับคนรอบๆตัวเรา ผมคิดว่าการที่คนรอบๆตัวเราเนี่ยได้อะไรด้วยมันเติมเต็มยิ่งกว่าการที่เราได้อะไรด้วยคนเดียว
ซึ่งผมมี passion อยากจะช่วยน้องๆนะครับเด็กไทยเนี่ยให้สามารถเข้าไปเรียนที่ Top U ได้
การที่มาอยู่กับ Mission To Top U อ่ะมันทำให้เราช่วยคนเหล่านั้นได้ คนที่เขามีศักยภาพ คนที่เขาพยายาม เขาสมควรที่จะได้รับสิ่งที่เขาต้องการ แล้ว Mission to Top U เนี่ยก็เติมเต็มตรงนั้น เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากมาทำและ contribute ตรงนี้ด้วย
เหตุผลที่ปั๊มเลือก Mission To Top U ครับ คือวันแรกที่ปั๊มเข้ามาปรึกษาว่าปั๊มควรจะสร้างโปรไฟล์ยังไงดี ถ้าปั๊มอยากจะมาเรียนต่อที่ Top U ครับ แล้วพี่เจสก็บอกว่าไอเดียของปั๊มดีมากเลย คือมันไม่มีคนรู้ว่าสิ่งดีๆอันเนี้ยปั๊มกำลังทำอยู่ปั๊มควรจะไปพัฒนาจุดนี้ครับ หลังจากที่ปั๊ม take คำแนะนำนี้เอาไปปรับใช้จริงครับ โปรเจกต์นั้นก็กลายมาเป็นธุรกิจที่ปาล์มกำลังถืออยู่ทุกวันนี้ครับผมก็เลยรู้สึกว่าโอ้ไอเดียนี้นอกจากจะเป็นโปรไฟล์ได้ด้วย แล้วก็ทำได้จริงครับจากคำแนะนำ
พี่ใน Mission to Top U ให้ insight ให้รายละเอียดของแต่ละมหาลัยที่ค่อนข้างดี แล้วก็ได้เอามาใช้ในแอปพลิเคชันจริง ๆ เพราะว่าใน Mission to Top U ก็มีพี่ที่เรียนจบจากมหาลัยที่แป้งจะสมัครด้วย ก็เลยได้ข้อมูลที่ดีมาค่อนข้างเยอะ โดยรวมก็คือรู้สึกประทับใจมากเลยค่ะ
ก็ตอนแรกอยากเข้า Technology Management ของ Columbia University ตอนแรกเนี่ยมินี่ไม่ได้มีคะแนน จี อาร์ อี ทำให้เราอะคิดว่าแอปพลิเคชันของเราอะมันอาจจะ weak กว่าของคนอื่นเขา ก็จากคำแนะนำของพี่ๆก็ทำให้มินี่ได้รับ offer จากมหาวิทยาลัยนี้ทำให้ความฝันเป็นจริงขึ้นไปอีก step หนึ่งแล้วก็ทำให้เอ่อสิ่งที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปได้จริงๆค่ะ
ผมรู้สึกว่าผมได้เรียนรู้ทั้งเรื่องวิธีคิดวิธีการทำงาน การทำเรื่อง storytelling การเขียน essay ที่ดีนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆมากครับ appreciate ครับ
ก็รู้สึกว่าทุก process ที่ได้ทำงานร่วมกันเนี่ยก็รู้สึกอบอุ่นมากๆ แล้วก็ทุกคนก็พยายามจะหาเวลา แล้วก็ช่วยบุ้งอย่างเต็มที่เลยค่ะ ก็ถ้าไม่มีพี่ๆในวันนั้นนะคะ ก็ไม่มีบุ้งในวันนี้แน่นอนนะคะ ที่นั่งอยู่ที่ เอ็น ยู เอส ตอนนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่วันแรกค่ะ ก็ยังไงไว้เดี๋ยวเจอกันนะคะ
เรา happy ตั้งแต่จังหวะวันแรกที่เขาเดินมาบอกเราแล้วว่าเออเขาเขาสมัครติดที่นี่นะ มันก็เป็นเป็นความ happy ความภูมิใจแรกแล้วที่เออเราสามารถช่วยน้องคนหนึ่งเนี่ยให้ไปอยู่ตรงจุดจุดนั้นได้ แล้วในวันที่เขาเรียนจบกลับมาเนี่ยเขาจบมาแล้วแล้วเขากลับมาทำงานในบริษัทเอกชน หรือว่าทำงานในภาครัฐเนี่ยครับเขาก็ได้สร้างช่วยสร้าง Impact มากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นความสุขในทางอ้อมที่เราได้รับอีกทีหนึ่งช่วยกัน pay it forward เพื่อทำให้ประเทศของเราเนี่ยพัฒนาขึ้นไปครับ
ผมก็หวังว่าการที่เราเป็นส่วนหนึ่งของกลไกในการสร้างน้องๆที่มีความสามารถและกลับมาช่วยพัฒนาประเทศชาติได้เนี่ยในกลุ่มที่ใหญ่มากพอเนี่ยจะสามารถสร้างสิ่งใหม่ๆให้กับประเทศชาติของเรานะครับและพัฒนาเศรษฐกิจของเรานะครับพัฒนาโอกาสพัฒนาการสร้างอาชีพนะครับเป็นประเทศที่ก้าวหน้านะครับแล้วก็สามารถแข่งขันกับประเทศอื่นๆได้
ถ้าเราสร้างคนที่ดีเพิ่มมากขึ้น คนที่ดีเหล่านี้สุดท้ายจะมาดึง mean ของประเทศหรือของสังคมหรือแม้กระทั่งของโลกอะเพิ่มขึ้น ก็อยากจะชวนมา contribute ตรงนี้ เพราะเราเชื่อว่าพอเรามาอยู่ตรงเนี้ยใน community เหล่านี้เราสามารถไปด้วยกันแล้วก็สร้างสังคมแบบนั้นขึ้นมาได้จริงครับ